นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเครื่อง สาม ที เอ็น อี เจ็ดสี่ ครับ ยี่สิบแรง อ่า สวยๆเดิมๆนะครับรับประกันไม่มีแกะไม่มีซ่อมนะครับ นี่ เดิมสวยๆนี่น็อตทอยเสียยังขาวๆอยู่เลย เหมือนเดิมครับร้านเราติดผ่านน้ำทุกตัวนะครับ มีปืนปั๊มน้ำแน่นๆอ่า เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับไป ง่ายนะครับ โอ้ทั้งเครื่องจอทั้งเครื่อง อ่าแรกติดมือนะครับ ลองยากหน่อย ข้างในขาวจั๊วเลย เสียงดีนะครับ ลองเร่งให้ฟังครับ อ่าเร่งดีไม่มีสะดุด รอระบาย ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ เร่งรอบนะ โอ้เร่งติดมือดีนะครับนี่ ไม่มีควันไม่มีไอขึ้นนะครับนี่ ลมดันก็ไม่มีโอเค อันนี้เวลาดับ หลอดไฟข้างหน้าดับนะครับ อ่าเวลาจะติดเครื่องก็ดึงถอยหลังก่อนโอเค